สวัสดีค่ะ ครีมก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่มีปัญหานิดหน่อยนะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องราวปัญหาให้ฟังนะคะ ก็คือว่า คอนเทนต์ในช่องของเราหลักๆ คือ เล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมคะอืมแต่ทุกคนจะสังเกตได้ว่าไอ้คลิปเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมีไม่เยอะเลยในช่องของเราจะมีอยู่แค่สองคลิปเองนะคะ ตอนนี้ส่วนคอนเทนต์อื่นก็จะงอกขึ้นมานะคะ เราจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น อ่ะคือมันก็เป็นเพราะว่า ไอคลิปเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันต้องว่างมากๆถึงจะตัดต่อได้ เพราะว่าตัดต่อยากแล้วตัดต่อเยอะคลิปก็ยาวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ ช่วงนี้เนี่ยไปเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ คุณครูเขาก็จะให้งาน ซึ่งมันจะมีงานที่เป็นงานตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย มันทำให้เอ่อเราก็ต้องไปตัดต่อคลิปวิดีโอใช่ไหม แล้วเราก็จะไม่มีเวลาในการมาตัดต่อคลิปลง YouTube เพราะว่าเราต้องลงคลิปอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อืม แล้วพอเราเอาเวลาไอในอาทิตย์นั้นเนี่ยไปตัดต่องานของครูก็จะไม่มีเวลามาตัดต่อคลิปลง YouTube อืม เราก็เลยจะต้องเอาคลิปที่เราตัดต่อที่โรงเรียนมาลงให้ทุกคนดูไปก่อนนะคะ แต่มันก็สนุกเหมือนกันนะทุกคน แต่เราคิดว่านั่นจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละ เพราะว่าถ้าเปิดเรียนจริงๆก็ไม่น่าจะมีตัดต่อแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครูเขา บอกไว้แล้วนะคะว่า เออ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนไม่ให้ตัดต่อเยอะแล้วนะ ครูจะเปลี่ยนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะทุกคนอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆก็ได้นะ อืม แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคลิปที่เราลงทุกคลิปก็คือมีคุณภาพทั้งหมดแล้วก็สนุกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เข้ามาสู่เนื้อหาคลิปอย่างจริงจังนะคะ ก็คือคลิปนี้เนี่ยเราจะเป็นคลิปที่เราทำดินปั้นอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราเคยลงคลิปเอาไว้แล้วนะ เป็นคลิปแปลงร่างดินหัว ดินหัวหมาแตกอะไรล่ะเฮ้ย เป็นคลิปที่เราแปลงร่างดินปลาหัวหมาแตกนะคะ คลิปที่แล้ว อืม และคลิปที่แล้วก็คือเป็นแค่การเตรียมดินเท่านั้น แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ เขาเรียกว่าสร้างสรรค์ชิ้นงานจากเส้นดินนะคะ ก็คือเป็นโจทย์ของครูนั่นแหละ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะมีความยาวมากกว่าคลิปที่แล้วเยอะเลยนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเรารู้สึกมันสั้นมากเลย คือคลิปนี้ความจริงแล้วครูอะให้ ทำมาทั้งหมดสามคลิปรวดเลยนะคะ ทุกคนเราก็นำสามคลิปนี้มาบวกกันไปในคลิปเดียวเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทยอยลงทีละคลิปลงทีละคลิปนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ คีมอสองทับสี่นะคะ โจทย์ในวันนี้ก็คือเอาดินสามประเภทเนี่ยมาทำเป็นชิ้นงานนะคะ แล้วก็ดูว่าดินประเภทนั้นน่ะเหมาะกับชิ้นงานไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เราก็ไปเอาดินจากห้องน้ำมาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินจากห้องน้ำ ไปเริ่มทำกันเลย ตอนแรกก็คือแกะดินออกมาก่อนนะ ที่แปลกใจนะคะ ก็คือดินเนี่ยยังนิ่มอยู่แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยไม่แข็งด้วย ตอนนี้ก็คือยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะทำเป็นอะไรดี เราก็แบ่งดินออกมาเป็นสามก้อนนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดินก้อนที่หนึ่งก่อนนะคะ จับเวลา ซึ่งดินก้อนนี้นะคะ เป็นดินแฉะ เพราะฉะนั้นก็ใส่น้ำเข้าไปเยอะๆได้เลยนะคะ สาดน้ำเข้าไปเลย แล้วก็ขยำขยำนวดนวดแบบนี้นะคะ ให้น้ำกับดินเนี่ยมันเข้ากัน อันนี้คือเริ่มคิดออกแล้วว่าจะทำเป็นอะไรนะคะ ก็คิดว่าจะทำเป็นจานที่ใส่หมุดนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันง่ายดีนะ ก็คือเอาเส้นมาขดๆเป็นก้นหอย แล้วก็แบบโค้งๆนิดนึงให้เหมือนมีขอบจานก็ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำได้อย่างที่พูดไหม เนื้อดินที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วิธีการทดสอบก็คือแปะไปตรงเนื้อคนนะคะ แล้วก็ดูว่ามีสีดินติดไหม ถ้ามีก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ อย่างนี้ก็มีแสดงว่าใช้ได้เลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาดินน่ะมาคลึงเป็นเส้นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาดินที่เป็นเส้นเนี่ยมาทำเป็นรูปก้นหอยนะคะ แล้วก็จะเป็นจานเนาะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ดินที่เป็นเส้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาพันพันม้วนม้วนจนแบบเหมือนมีลักษณะเป็นก้นหอยแบบนี้ เราก็ทำหลายๆชั้นให้มันมีความใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ ก็ขนาดใหญ่ประมาณนี้เลยนะหลังจากนั้นนะคะ เป็นจานก็ต้องมีขอบจานเนาะ ก็ใช้นิ้วเนี่ยทำการงอไอตัวเส้นขึ้นมานะคะ ให้เหมือนขอบจานเนาะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หยุดเวลา บายสวัสดีค่ะ คีมอสองทับสี่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้ว เป็นการเดินทางของน้องดินก้อนที่สองนั่นเองนะคะ เราก็มาเริ่มจับเวลากันเลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจานดินจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นดินก้อนแรกเนาะ เราก็มาเริ่มจากการใส่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าดินก้อนนี้เนี่ยจะทำเป็นดินที่มีความสวยงามนะคะ ก็คือดินที่สามารถที่จะเกลี่ยให้ติดกันได้ง่ายนั่นเองนะคะ วิธีก็วิธีเดิมเลยค่ะ ก็กะน้ำเอาแล้วก็ขยำขยำดินนะคะ แล้วก็ดูว่าน้องเนี่ยจะสามารถผ่านการทดสอบได้หรือเปล่า แบบทดสอบนะคะก็คือนำดินสองก้อนเนี่ยมาแปะติดกันนะคะ เราใช้นิ้วบี้นิดเดียวนะคะ น้องก็จะสามารถที่จะติดกันได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เราก็เริ่มเลยนะคะ ปั้นเป็นเส้นอย่างนี้เลย เพราะว่าคุณครูเนี่ยบังคับให้ทำทุกอย่างเป็นเส้นนั่นเอง แล้วดินสวยงามนะคะ เราจะนำมาทำเป็นหน้าตาให้กับจานของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ inspire มาจาก mood board ครั้งก่อนๆก่อนๆแล้วนะคะ ที่เราไปค้นหามาแล้วก็มีเป็นจานหน้าคนนั่นเองนะคะ ก็อยากทำบ้าง ตอนก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ อยากทำให้มันออกมาเป็นแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้เราก็ทำเป็นตานะคะ ตาของคน ซึ่งเราก็ทำมาจากดินที่แบบปั้นขดกันเป็นรูปก้นหอยนะคะ เราก็ทำจมูกจากดินเป็นเส้นตรงเนาะ แล้วก็ทำตามแบบเดิมอีกข้างนะคะ แล้วก็นำดินเนี่ยมาโค้งงอให้เหมือนกับเปลือกตานะคะ ทำด้านล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ create เองเลย อยากทำยังไงก็แบบทำอย่างนั้นเลยนะคะ ก็เอาน้ำมาลูบนิดนึง เพราะว่าตอนที่เราปั้นดินเนี่ย มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร ดินโดนลมมันจะแห้งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ป้ายน้ำนิดหน่อยเนาะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาดินปั้นที่ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ก็จบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ครีมมสองทับสี่นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของก้อนดินก้อนสุดท้ายก็คือก้อนดินก้อนที่สามนั่นเอง ไปเริ่มทำกันเลย จับเวลา สามสิบ นาที เราก็ทำแบบเดิมเทคนิคเดิมเลยนะคะ ก็คือนำน้ำมาใส่แล้วก็กะเอานะคะ ค่อยไปดูว่าทดสอบได้ไหม ซึ่งดินในคลิปนี้นะคะ เราจะทำเป็นดินประเภทที่ยืดหยุ่นได้ดีค่ะ แล้วก็นำไปทำเป็นชิ้นงานประเภทประติมากรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าดินสามก้อนสามคลิปเนี่ยเราจะนำมาฟิวชั่นกันเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวนั่นเองค่ะ วิธีการทดสอบก็คือนำดินเนี่ยดินเส้นนะคะ มาขดเป็นตัว S ถ้าขดได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำดินเส้นเนี่ยมาทำเป็นเหมือนเป็นวงแหวนแบบนี้เนาะแล้วก็ซ้อนกันไปเรื่อยๆทำเป็นเหมือนเป็นตัวฐานแล้วก็เป็นตัวต้นของดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำมาขดเป็นก้นหอยนะคะเพื่อทำเป็นตัว support รองตัวดอกทานตะวันนะคะเพราะถ้าเราไม่ทำนะคะ มันอาจจะแบบว่าหนักเกินไปอาจจะล้มได้ เสร็จแล้วก็ไปติดกับตัวฐานเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาทำตกแต่งเป็นตัวใบไม้นะคะวิธีทำก็คือนำดินเนี่ยมาขดกันเหมือนเป็นรูปแบบหยดน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ กดแบนๆลงไปเลยค่ะ ให้เหมือนแบบลักษณะของใบไม้เนาะ หลังจากนั้นก็นำไปเชื่อมกับตัว ต้นทานตะวัน แล้วก็ลูบน้ำนิดหน่อยนะคะเพราะว่าดินแตก
ก็
หลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มมาทำเป็นตัวดอกทานตะวันนะคะทำเป็นตัวกลีบเนาะกลีบดอกไม้เราก็ทำเหมือนใบไม้เลยแต่ว่าทำให้มันมีความแบบเป็นสามเหลี่ยมมากกว่า
เบลอ
แล้วก็ไปติดที่ตัวจานหน้าคนเลยค่ะ
อาโนขึ้นไปอีกฝั่งอาโนขึ้นไปอีกฝั่ง
ทำแบบรอบด้านเลยนะคะแบบนี้เลย
ไปขึ้นไปฝั่ง ตัวเขียว
เสร็จแล้วนะคะก็นำตัวดอกทานตะวันเนี่ยไปติดกับตัวรอง support เลยค่ะ เสร็จแล้วเย้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการระบายสีอะคริลิกนะคะแล้วก็ระบายเป็นตัวสีดอกไม้ก่อนเลย ระบายดอกทานตะวันเลยนะคะแล้วก็ระบายเหมือนเป็นตัวข้างในเนี่ยเป็นเมล็ดทานตะวันแล้วก็ตัวฐานเป็นสีน้ำตาลค่ะ หลังจากนั้นผสมสีเขียวแล้วก็ระบายเป็นตัวต้นทานตะวันแล้วก็ใบไม้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บ detail พวกลูกตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีก็คือติดทนแล้วก็แห้งเร็วมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย วิ